ศัตรูทั้งภายในภายนอกจะทำลายไม่ได้ก็คือการไม่พูดเพ้อเจ้อในหนังสือภพภูมิเราลองไปดูอันนี้น่าจะได้ประโยชน์ เรามาสังเกตศัตรูในภายในนะพระองค์บอกทั้งภายในและภายนอกอ่านเผินๆเอ๊ะศัตรูภายในอะไร พระองค์บอกราคะโทสะโมหะจะทำลายเราไม่ได้ แสดงว่าการคุมวาจาเพ้อเจ้อนี่ไม่ธรรมดา สามารถระงับราคะโทสะโมหะได้เลย แล้วก็ศัตรูภายนอกก็เช่นเดียวกันเขาไม่สามารถนำ คำพูดของเราออกไป ทำลายเพราะเราเป็นคนที่สังวรสำรวมวาจา ดังนั้นสัมมาวาจานี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย ถึงศัตรูจะมาทำอันตรายก็ไม่อาจทำอันตรายได้ เพราะเราเป็นเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ เราก็ทำกิจการงานของเราไป ในแบบนักบวชเราก็ทำของในแบบนักบวชในแบบอุบาสกอุบาสิกาเราก็ทำของเราไป อุปถากอุปถัมภ์ค้ำชู คณะสงฆ์ เหมือนอย่างในคราวนี้เราก็ได้ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เป็นกำลังในการที่จะช่วยกิจต่างๆจนกระทั่งสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี พระศาสดาก็เลยตรัสว่าทั้งสองเนี่ย เมื่อเกื้อกูลกันอย่างนี้ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ทั้งฆราวาสแล้วก็บรรพชิต